สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับผมเองนะ นอนดึกเกมมิ่ง ใช่ตอนนี้ผมง่วงมาก ดูสิ เวลาสามทุ่มห้าสิบซึ่งผมก็ง่วงอยู่แล้วจริงๆตามปกติผมผมวันนี้ผมรีวิวแซนนะครับ วันนี้รีวิวสกินแซน วิธีทำยังไงให้มันได้ครบรีวิวสกินแซนนะคะ ถ้าคนอื่นๆ คุณมาเล่นเริ่มแรกคุณจะได้ skin นี้นะเว้ย นี่เนี่ยได้ skin นี้ แต่ถ้าคุณเล่นไปมาแล้วคุณสุ่มกล่อง คุณจะได้ skin นี้ บางทีนะ ผมว่าใช้อยู่ผมชอบมากเลย skin แซน ผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะออกมาอย่างนี้มาได้ สุด epic โอเค แล้วตอนที่ที่ผมใช้ออร่าคือออร่านี้ ออร่านี้ มันจะมันจะต้องสุ่มอะ ซึ่งก็ยากอยู่ ยิ่งสุ่มยิ่งราคาแพง epic อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นแซนเป็นแซนนะ โอเค อือหือเบื่อด่านนี้สุดๆเลย ด่านนี้ผมไม่ชอบเลยนะเนี่ย จะว่าไปเอ้ย ขึ้นอีก ถ้าไม่ขึ้นยังดีกว่านะเนี่ย อือหือนี่ ไม่โดน ไม่โดน what is ไม่โดน โอ้โห เล่นเอาเอาอากาศ นี่มันจะเป็นกุมันจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณกดเข้าไปแล้วมันสุ่มอ่ะ มันมันจะออกว่าเฉลยว่าอันไหน อันนี้คืออะไรอะไรยังว่าไม่รู้ของเขา เดี๋ยวผมกด continue เพราะผมได้กันหมดแล้ว โฆษณามาอีก เดี๋ยวผมตัดคลิปไปก่อน